สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เต็นท์ช่างโคกชลบุรีเต้าหู้แปดนิ้ว วันนี้เราได้เจอตัวจริงกับเขาแล้วนะ เป็นตัวขี่ที่พี่ฮู้คาดว่าจะปั้น ชื่อ
โดมครับ
โดมปกรณ์ลำ
ใช่แล้ว
วันนั้นพี่ฮู้ก็ได้ปรึกษาแหละว่าเฮ้ยลุงถ้าผมแบบไปจ้างคนอื่นขี่เลยอ่ะมันก็จะสู้เขายาก เพราะเราไม่มีตัวขี่ที่ฝึกซ้อมกันมาตั้งแต่สร้างรถ วันนี้ก็มาทำการซ้อมและก็แข่งขันที่จังหวัด
ระยอง
ระยอง เป็นยังไงบ้าง ประสบการณ์ในการขี่รถแข่งของเรา
ได้หลายๆอย่างครับ
เริ่มขี่มานานยัง
ประมาณสองสามปีแล้วครับ
สามปีขี่ให้กับทีมใครมาก่อนนะ
ก็มาอยู่กับโค้กครับ
ก็อยู่กันนะโคกเลย
ใช่ครับ
ก็ตั้งแต่สร้างทีมที่พี่ผู้เริ่มกลับมาทำรถคู่กันนะโคก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แสดงว่าต้องมีขี่ทั้งหกเจ็ดหกชักห้า
เจ็บใช่ครับ
หลักเดิมก็มี
แล้วก็ลีดที่พูด
ลีดพี่ฮู้ด้วย
ที่บุรีรัมย์
โอ้เราขี่เอง
ใช่ครับ
วันนั้นไปไม่ทันเห็นหน้าน้องมันนะ วันนี้ได้เห็นหน้าตาแล้ว ขี่มาสองปีสามปีแล้ว ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็
สวัสดีครับ วันนี้มีโช้ค OKD โอ วัน ปรับ สาม จุดมาแนะนำ ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้น เป็นโช้ครถ Forza สามร้อยห้าสิบ ความยาว สี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สเปคโหลด สี่ร้อย มิลลิเมตร มีถ้วยรองสปริงใหญ่ช่วยลดอาการสั่นของสปริง ลูกสูบเป็น Progressive Valve วัสดุเป็นงาน forged ระบายความร้อนของน้ำมันได้ดีกว่าเดิม น้ำมันใช้เกรดอย่างดี สปริงออกแบบใหม่นุ่มนวลกว่าเดิม ตัว sub tank เป็นสติกเกอร์ หัวโช้คเป็นเลเซอร์ ปรับความหนืด rebound ได้ ยี่สิบสี่ ระดับ ปรับ compression ได้ สิบสอง ระดับ แกนขนาด สิบห้า มิลลิเมตร รับประกันเต็มๆเลย หนึ่ง ปี สั่งซื้อได้ที่ตัวแทน OKD ทั่วประเทศ แฟนเพจ OKD Thailand
ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็พอได้ครับ เพราะไม่ค่อยได้ซ้อม
บ้านเกิดจังหวัดไหน
อยู่ชลบุรีครับ
ใกล้ๆร้านพี่โคกเหรอ
ใช่ครับแถวบ้าน
อ่าตั้งแต่มาขี่ให้ทีมพี่โคกชลบุรีพี่เต้าหู้แปดริ้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเขาดูแลดีไหม
ดูแลดีครับ สอนหลายเรื่องครับ พวกการออกตัวการใช้คลัตช์การเก็บตัว
อ่า แล้วเป้าหมายในปีนี้แบบที่เราคิดว่าแบบอยากจะไปให้ถึงเป้ามีไหมมีอะไรเล่าให้ฟัง
ก็พวกหกเจ็ดครับ
อืม
แล้วก็เขาน่าจะทำลีกด้วย
อืมแล้วมันก็ยังทำ super open สุดของงูละลายซับเทอร์โบในโตในตัดอะไรของมันก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเองกล้าขี่ปะวะ
ใช่ครับ ได้ครับ
เฮ้ย
ผมเคยลองมาแล้ว
เคยลองแล้วเหรอ
เคยลองด้วย
พอเวลายกเร่งดังอย่างเงี้ยนะ
เทอร์โบยังครับแต่
ยังใช่ไหม
ขับยากครับ
เอาไหวไหมเอาไหว
ไม่ไหวครับเทอร์โบ
แสดงว่ารุ่นที่แบบเราตึงๆมือก็จะเป็นหกเจ็ดไม่ชักหกหกสักห้า
ใช่ครับ ใช่ครับ